สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถหรู วี ไอ พี รถครอบครัวนะครับ กับรถ Toyota Alphard กับเครื่องเล่นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว พร้อมระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และบันทึกภาพเหตุการณ์ กับงานติดตั้ง setup ระบบและการ calibrate ภาพมาตรฐาน ด้วยผม กับงานติดตั้งมาตรฐานด้วยช่างชำนาญการนะครับ กับผมตี Autotech CarDesign ชุดอุปกรณ์ตรงรุ่น หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ระบบวงเลี้ยวมีครบ กับชุดสัญญาณของระบบรถนะครับ หากติดตั้งและ setup ระบบที่ถูกต้อง สามารถเลือกมุมภาพต่างๆได้ ทั้งเป็นภาพกล้องซ้ายขวา และรอบคัน หากเราต้องการชมคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้นะครับ ซึ่งบันทึกลงในแฟลชไดรฟ์สามารถดูย้อนหลังได้ทั้งสี่มุมกล้อง หรือเลือกชมเฉพาะ มุมใดมุมหนึ่งได้นะครับ หากเราทำการขับเคลื่อนรถแล้วเปิดระบบกล้องนะครับ ก็จะเห็นมุมภาพรอบคัน ดังภาพ หรือหากเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยว ขวา หรือเลี้ยวซ้ายนะครับ มุมภาพจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และมีกล้องมุมบนด้านซ้ายและด้านขวา ดังภาพตัวอย่างนะครับ เห็นแนวฟุตบาทแนวถนน ในขณะที่ทำการขับขี่ตีวงเลี้ยว เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถที่คุณรัก กับงานติดตั้งกับเรานะครับ สัญญาณภาพเพิ่มเติมออกยังจอทีวีเพดาน กลางได้ กับเครื่องเล่นจอ Android โมเดล ซี พี ยู ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นระบบ สองจิก หกสิบสี่ บิต รายละเอียดภาพ ทู เค ให้ภาพรายละเอียดสูง เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้ครบ การประมวลผลรวดเร็ว แบ่งภาพสองจอได้ ต่อพ่วงกับชุด control พวงมาลัยเดิมรถได้ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันนะครับ มีการแจ้งเตือนในการเปิดปิดประตู สนใจงานติดตั้งกับผมนะครับ ได้กับรถทุกรุ่น สินค้า อุปกรณ์ครบมาตรฐาน ติดต่อสอบถามได้ครับกับหมายเลข ศูนย์ หก สาม หก สี่ เก้า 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 ห้า หก และ ศูนย์ แปด หก แปด ห้า เก้า เก้า หก สาม สาม ร้านเราอยู่ถนนเลี่ยงเมือง ตรงกันข้ามกับปตท.วนารมย์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชุดกล้องทั้งสี่ตำแหน่งพร้อมฐานยึดติดตั้งกล้องตรงรุ่นกับรถ Toyota Alphard ปี สองพันสิบแปด จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ คุ้มค่าเกินราคา สามารถย้ายติดตั้งไปยังรถรุ่นต่างๆได้นะครับ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนรถ